ให้อันเซียวซานซีมาแซ่บแล้วก็
อันนี้หำไก่ฮู้บ่นี่
ทำไก่
โอ้เป็นแต่แซ่บครับ
โลละ1,000 บาท
อืมป๋าแพงเลย
บ่ได้แพงได้100ตัวจังได้เป็นโลได้
100 ตัว
จ้า
โอ้ขนาดนะครับ
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่
เด้พ่อใหญ่
ทานเลยงามๆนี่
ครับ
เขาจะคับเลยเขาจะลงตลอด
จะครับหลายไหม
แล้วหรอปะ
กิน
จำมาแล้ว
เอาทำล่ะ
พิเศษเลยเนาะ
แมนพิเศษเป็นงามๆให้เราแล้ววะ
โอ
เป็นงามๆเลยเด้อทายงามๆเด้อ
้ ขอบคุณครับ
ให้งามๆให้พวกข่อยเด้อ
เมนูนี่ครับอันนี้จักบาทครับเมนูนี่
โลหนึ่ง400,000
400,000
เกือบ1,000 บาท
บ่ครับ
แม่ใกล้บ้านใกล้บ้าน
ใกล้บ้านโอ
ใกล้บ้าน
้
ไก่พื้นบ้าน
ครับ
แม่
นี่บ่ครับเส้นข้าวเปียก
แม่นแล้ว
มีแต่แบบนี้เล่นบ่ครับ
มีแต่แบบนี้
เฉพาะของ
ของห้านเฮาแต่บ่อนอื่นเฮาบ่ฮู้
ครับผม
แล้วห้านเฮาจะเป็นข้าว บ่เป็นแป้ง
โอ้แล้วก็ต้มน้ำเดือดๆเลย โอ้ยนี่ครับถ้วยใหญ่ อันนี้ถ้วยน้อยปกติ
ถ้วยเล็กถ้วยเล็ก
ครับขอบคุณครับพี่โน่พามาชิมร้านเด็ดอีกแล้ว
ข้าวเปียกข้าวเปียก
เปียกเนาะเนี่ย
ข้าวเปียกไก่
ถ้วยใหญ่ครับนี่ครับ เลยมีแบบหอมเจียวครับผมเห็นแล้วก็หอม ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ไก่บ้านครับผม โอ้โหเยอะเลย เทซุปครับผม มันนัวแซ่บเลยครับผม คล้ายๆคล้ายๆก๋วยจั๊บ แต่สิแซ่บกว่าหันอีก สำหรับคนที่แบบซุปแบบนวลๆไม่ต้องปรุงแล้วครับผม กับผู้ใหญ่ชอบแบบครับ โอ้ย แต่อยู่นี่สิมันสิบ่มีผักครับผมพอแล้วครับที่หาซอนเดี๋ยวจะหมด อยู่เล่าจะมีแบบบักนาวครับผม ขิงนะครับผมถามแล้ว ขิงดอง เดี๋ยวชิมรสชาติแบบขิงดองแบบ โอ้หมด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 ของเพิ่น มันจะเป็นยังไงครับมันจะเปรี้ยวป่ะ จะหอมแต่ขิงก็คือขิงดองครับ แล้วก็เผ็ดรสขิงนิดๆ มันแซ่บอยู่แล้วครับผมแต่ว่าผมชอบแบบ ให้มันคุ้นแบบ เลเวลความแบบเข้มข้นขึ้นมาอีกนะครับผม ก็มีพริกไทยนะครับ พริกไทยดำ โอ้โหเลยเห็นน้ำตอนนี้ สีโคตรสวย มีแต่ตาปลาหมึก ปลานี่ครับ เป็นเฉาก๊วยข้างบนครับ สดชื่นมากเลย สะใจมาก มันเขาก็ไก่ตัวเนาะผมเขาเปียกเนี่ย เพิ่งรู้ว่า เขาเปียกไก่แซ่บขนาดนี้ครับ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล ครับนี่ไงครับ
ให้เซียวซานซีมาแซ่บแล้วก็
แซ่บมากเลยครับผมโอ้โห สูบก๋วยเตี๋ยวได้สบายเลยแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก หมักเลยครับผมสุดยอดเลย ไก่ก็เน้นๆเลย มีกลิ่นขิงหอมๆแล้วก็ พริกแบบ ผัดนะครับพริกเผาครับสุดยอด ความเปรี้ยวความหวานเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วผมแซ่บอยู่แล้ว เติมหน่อยๆก็พอแล้ว ชอบตรงที่มันมีกระดูกอะครับผม เนื้อไก่ล้วนๆ เบิ่งเนื้อไก่ครับจีนไก่ เดี๋ยวซื้อไปฝากแม่นี่แม่ที่
ไก่ลาด
ชอบมากเลย
บ้านๆ
แบบไก่แบบแซ่บมากเลยสุดยอด สุดยอดมาก ได้ feel อารมณ์แบบ แซ่บกว่าอยู่ไทยครับบอกเลยอยู่ไทยดิผมซิมอยู่ฝั่งโขงอยู่ครับ หนองคาย แซ่บเพื่อกันครับแต่ว่าอยู่นี่มันจะแบบ original เลยครับผมของแท้ เบิ่งไก่ครับจริง ต้องมีท่าจบผม โอ้ยรุนแรงมาก ร้านแม่ตูตีนั่นปะ
ตูเต็ง
ตูติง ตามมาชิมเลยครับผมแซ่บมากสุดยอดเลย ขอบคุณน้องจิโน่ด้วยเดี๋ยวพามาร้านเด็ด สุดยอดครับผม
ข้าวเปียกแซ่บตูเต็งเด้อเวียงจันทน์